มาร่วม ประชุมโครงการพระวิปัสสนาจารย์ในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นความกรุณาของพระมหาเถระ ที่ได้ร่วม มาประชุมในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะขอ วันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นกันเองนะฮะ ขอขอพูดในลักษณะว่าเป็นกันเอง โดยที่ผมจะไม่ได้พูดอะไรมากเป็นเพียงผู้ที่ โยนนะโยนโยนประเด็น โยนเรื่อง นะฮะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายขอกราบอาราธนา พระเถรานุเถระที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ ที่เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแต่ละจังหวัด และก็ที่ เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่สอนอยู่ประจำวัดของท่านสำนักของท่านนั้นๆ หรือมาในนามของสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดของท่านก็ดี แต่ละภาคแต่ละจังหวัดขอความกรุณาว่า ขอให้ท่านได้ ตั้งประเด็นคำถามสนทนากันและก็มาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจ ในลักษณะว่า มีความ จริงใจจริงจัง แล้วก็ตั้งใจ นะ ที่เราจะร่วมมาพัฒนา เติมภูมิรู้ภูมิธรรมในส่วนวิปัสสนาธุระ ที่พวกเราทุกท่านที่สมเด็จพ่อของเราได้มอบให้ ในวันนี้นะครับถือว่า ผมจะเป็นผู้สื่อส่วนส่งเรื่องส่งประเด็น ให้กับ ผู้ที่ร่วมเป็นวิทยากรในครั้งนี้ เท่านั้นนะครับส่วนที่ประเด็นต่างๆและช่วงท้าย ก็จะให้ ผู้ร่วมสัมมนาทุกรูป มีส่วนที่จะต้อง มีประเด็นใดที่จะมาร่วมกัน มาร่วมกันที่จะมาพัฒนาวิปัสสนาธุระและสำนัก ปฏิบัติธรรมของเราโดยเฉพาะ อยากจะให้ มีเครือข่าย ว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไร ในนามของ ศูนย์ฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์วัดมหาธาตุ หรือกองการวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ที่อยู่ที่นี่โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสุธี ที่เป็นศูนย์กลาง ทั้งในส่วนในประเทศและต่างประเทศ ก็ขอถือเป็น สะพานขอถือเป็นศูนย์กลางประสานงานตรงนี้ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สองที่ได้รับความ ร่วมมือและให้การสนับสนุนของพระวิปัสสนาจารย์ทุกรูป ทุก จังหวัดนะครับปีนี้พิเศษ ปีที่แล้วมีร้อย กว่ารูปปีนี้เข้าใจว่าจะร่วมสองร้อยนะครับ ถึงยังไงก็ตาม วันนี้ก็ดังเป็นที่ทราบที่เมื่อสักครู่นี้ที่พิธีกรได้ โฆษกได้พูดถึง ก็ไม่อยากจะแนะนำให้ เป็นการเสียเวลาถึงไงก็ตาม ก็ขอแนะนำให้รู้จักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ที่ที่มาที่นี่ก็ล้วนแต่เป็น รู้จักมาคุ้นคุ้นเคยและเป็นครูบาอาจารย์ทั้งนั้นนะครับเช่นท่านอาจารย์ที่อยู่ทางขวามือของกระผมนี้นะครับ ท่านพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโร ปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมคลายทุกข์กาญจนบุรีและก็เป็นผู้ช่วยที่วัด บางยี่ขันนะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครนี้เองโดยเฉพาะ ท่านผู้ที่ติดตามรายการ ธรรมะคลายทุกข์ทางดีดีทีวี ก็จะพบปะกับท่านอาจารย์พระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรและ ท่านผู้ที่ญาติโยมผู้ที่ติดตามทาง วิทยุโทรทัศน์โดยเฉพาะวิทยุท่านออกรายการวิทยุเป็นประจำและ ออกสื่อในลักษณะ ดีทีวี ดีดีทีวี อะไรพวกนี้เปิดตามสถานที่ต่างๆวัดต่างๆมักจะได้ยินชื่อเสียงธรรมะของท่านเป็นประจำ นี่ก็คือท่านอาจารย์พระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโร ครับ ต่อมาที่อยู่ทางขวามือ อันนี้ คือท่าน ท่านอาจารย์ปีที่แล้ว เป็นพระ มหาประเสริฐ มันตะเสวีปีที่แล้วนะครับ แต่ปีนี้มาเป็นเจ้าคุณแล้วครับเนี่ย นี่อานิสงส์อะไรไม่ทราบนะ <laughs> ก็คือท่านพระภาวนาพิสารเมธีวิด้วยนะครับ ท่านก็เป็น ผู้สืบทอดเจตนารมณ์ทางด้านวิปัสสนาธุระ กับเจ้าพระคุณสมเด็จวัดพระชยาต ท่านองค์นี้ก็คือเป็น ผู้มีบทบาทสำคัญด้านการสอนฝึกอบรมวิปัสสนากรรมฐานที่วัดที่ศูนย์ธรรมโมลี หลวงพ่อพิชยาตเป็นประจำนะครับอันนี้ก็คือท่านพระภาวนาพิสารเมธีวินะครับ ก็ ต่อมาทางซ้ายมือของกระผมนี้ก็คือ หลวงพ่อ พระครูภัทรธรรมากร เจ้าวาดวัดป่านางเหลินจังหวัดพระนครราชสีมานะครับอันนี้ก็ โดยที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์รุ่นเก่า รุ่นเก่ามากนะครับรุ่นเก่าในที่นี้หมายถึงเก่าสมัยที่ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอาสภเถระ ได้นำพระวิปัสสนาจารย์ทั่วประเทศ ไปเดินทางในนามกองการวิปัสสนาธุระเคลื่อนที่แห่งประเทศไทย ไปตามจังหวัดต่างๆสำหรับพระวิปัสสนาจารย์ที่รุ่น รุ่นรุ่นนี้หรือรุ่นหลังต่อมาเนี่ยนะก็จะรู้ดีโดยเฉพาะพระครูธรรมธรสัมพันธ์ก็จะเป็น <laughs> ติดตามอยู่นะครับอันนี้ก็คือพระครูพัฒนธรรมกรซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์ประจำที่ วัดป่านางเหลินนะครับ แล้วก็ท่านรูปนั้นก็คือท่าน พระครู ภาวนาวิหารธรรมซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นทั้งเจ้าวาด และก็เป็นทั้งเจ้าคณะอำเภอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับนะครับนี้ก็คือท่านมีบทบาทเป็นพระวิปัสสนาจารย์ ประจำที่ ศูนย์ ที่ วัดอะไรนะ ศูนย์ ศูนย์มูลนิธิโพธิปักขิยธรรมนั่นก็เป็นสำนักวิปัสสนา อันนี้ก็เป็นที่รู้จักนะครับขออนุโมทนาครับขอบคุณมากครับทั้งทั้งสี่ก็ขอเข้าสู่ประเด็นเลยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นการเสียเวลา ก็หวังว่าทุกท่านทุกรูปก็คงจะรู้กิตติศัพท์ความเป็นมาเป็นอยู่หรือเคยได้ผ่านการ ฟังหรือเคยไปอบรมที่สำนักของท่านมาบ้างแล้ว ประเด็นที่ สำคัญที่ หัวข้อเรื่องที่ ตั้งขึ้นมาในวิชาที่เราจะเรื่องที่จะพูดในวันนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องยาวก็จริงเช่นว่าคือเรื่อง การสอนวิปัสสนาตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตร มีความสำคัญกับสังคมและชีวิต ประจำวันอย่างไรอันนี้เป็นหัวข้อเรื่องที่ ชื่อเรื่องที่เราจะเสวนากันนะครับแต่ผมก็จะ ให้แต่ละรูปต่อไปนี้ พูดในประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อเรื่องนี้เป็นประเด็นประเด็นไปเช่น ประเด็นแรก เช่นการสอนวิปัสสนา ตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ย โดยท่านพระภาวนาพิสารเมธีวินะครับ ก็จะให้พูดถึงประเด็นนี้เพราะฉะนั้น ท่านอื่นก็เช่นกัน การเจริญสติและสมาธิแบบง่ายๆในสังคมและชีวิตประจำวัน โดยท่านพระมหาบุญช่วยปัญญาวชิโรก็จะเป็นผู้พูดในประเด็นนี้นะครับ แล้วก็ วิปัสสนานำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง โดยพระครูภัทรธรรมากร และก็ผลของการปฏิบัติวิปัสสนาและการสอนสอบอารมณ์แก้อารมณ์โดยพระครู ภาวนาวิหารธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจะโยนเรื่องแต่ละประเด็นเนี่ย ขอ เอ่ออย่างนี้นะครับ แต่ละรูปเนี่ยจะมีเวลาขอวันนี้เรามีเวลาถึงห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงเย็นหลวงพ่อก็จะได้ทำการปิดการประชุมในวันนี้ เมื่อปิดการประชุมเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ ขอความกรุณาทุกท่านจะได้ไปรับค่าพาหนะ ในการเดินทางกลับในส่วนนั้นนะครับเอาละวันนี้ ก็ มีเวลาอยู่ประมาณ หนึ่ง สองประมาณสองชั่วโมง ผมจะขอแบ่งเวลาทั้งสี่รูปนี้ว่า เอารูปแล้วเท่าไหร่ดีครับเนี่ย ยี่สิบนาทีได้ไหมท่านเจ้าคุณฮะ ยี่สิบนาทีก่อนนะ แล้วอีกถามถามต่ออีกนะครับ ฮะ เออเอารูปละ ฮะ ครับโอเครูปละประมาณเอายกยี่สิบนาทีก่อนนะครับนะท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณนี่มีมีความรู้เยอะ หรือสิบห้านาทีเป็นเป็นเบื้องต้นก่อน เอาละครับประเด็นแรกนี่ก็คืออยากจะให้ท่านเจ้าคุณพระภาวนาพิสารเมธีนะครับ ว่าในเรื่องการสอนวิปัสสนาตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยแน่นอน หลัก สำคัญที่เรามา พูดหรือมาสัมมนาครั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เป็นการสอนวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสูตรนั้นให้เป็นเป็นแนวเดียวกันว่ามันตรงตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรได้จริงไหมอย่าง อย่างไรอย่างนี้เป็นต้นหรือประเด็นไหนที่ สำคัญทุกทุกรูปที่เข้าร่วมสัมมนา ขอความกรุณาจับประเด็นแล้วก็ตั้งเป็นคำถาม และก็ถาม องค์วิทยากรทุกรูปที่ท่านต้องการถาม ถามได้ทุกเรื่องและฝากถามให้ญาติโยมด้วยนะ ให้ญาติโยมตั้งประเด็นถามด้วยนะ ตอนนี้เบื้องต้นก็ขอให้ท่านเจ้าคุณพระภาวนาพิสารเมธีได้พูดถึงประเด็นการสอนวิปัสสนาตามหลักมหาสติปัฏฐานสูตรประมาณสิบห้านาทีนะครับขอความกรุณาครับท่านเจ้าคุณ
กราบถวายความเคารพแด่พระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ครูประชาอาจารย์และพระอริยเจ้าทั้งหลาย ถวายความเคารพแด่ท่านพระธรรมสุธี ประธานสงฆ์ในที่นี้ และครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนสาธมิกผู้ เดินทางสายเดียวกันทุกๆท่านขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ ญาติโยมผู้สนใจในธรรมและผู้ ที่ผ่านการปฏิบัติ มาแล้วทุกๆท่าน เนื่องจากเวลามีน้อยนะครับ ก็ประเด็น สัมมนาหัวข้อเรื่อง วิปัสสนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร นะครับซึ่งเรื่องนี้ ทุกท่านที่มานั่งอยู่ที่นี้ ผมคิดว่าท่านทราบชัดอยู่แล้วว่าแนวปฏิบัติวิปัสสนานั้น ไม่นอกเหนือไปจากหลักของมหาสติปัฏฐานสูตรอย่างแน่นอน และการสัมมนาครั้งนี้ไม่ใช่สัมมนาเพื่อจะปฏิบัติธรรม หรือเพื่อจะ เป็นความรู้ ทั่วๆไป เพราะทุกท่านมาในนามของวิปัสสนาจารย์ ก็คือผู้ที่สอนอยู่แล้ว นะครับเรื่องนี้ ผมพูดไปก็เหมือนกับนำมะพร้าวห้าว มาขายสวนนะครับ แต่ ฉะนั้นก็ขอบอกที่มาที่ไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับผมเอง ว่าที่จริงผมเองพรรษาน้อยนะครับมมานั่งตรงนี้มองไปทางไหนก็เจอแต่ครูบาอาจารย์ที่เคยสอนผมมาก่อนนะครับ แต่เพราะเหตุใด จึงพอมีความรู้อยู่อยู่ตรงนี้ ก็คืออย่างที่ท่านฟังหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะครับว่าท่านเปิดหลักสูตรวิปัสสนาภาวนาปริญญาโท ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ จำเพาะว่าก่อนจะปฏิบัติภาวนาโดยเฉพาะวิปัสสนาภาวนา ทุกท่านจะต้องเรียนพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา หนึ่งปีครึ่ง จึงจะเข้าปฏิบัติวิปัสสนาได้ นั่นแหละครับ เพราะต้องศึกษาพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาก่อนหนึ่งปีครึ่ง จึงจะ ไปปฏิบัติธรรมได้ก็ทำให้ผู้ที่ จบหลักสูตรนี้พอจะมีความรู้เรื่องพระสูตรต่างๆบ้างนะครับ และผมเอง เมื่อได้ศึกษามาจบมาแล้ว หลวงพ่อสมเด็จท่านก็ดำริว่า ทำอย่างไรการสอนวิปัสสนาภาวนานั้นจะได้เป็นไปตามแนว แห่งพุทธศาสนา ซึ่งก็คือ ตามแนวสติปัฏฐานสูตรนั้นสูตรนั้นนะครับเพราะว่าคงไม่มีสูตรใดที่ถูกตรง ในการเจริญวิปัสสนาเท่ากับมหาสติปัฏฐานสูตร ท่านก็ดำริให้มีการ เจริญภาวนาของเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์นะครับรุ่นแรกๆท่านทราบไหมครับว่า ท่านให้ใครปฏิบัติเป็นรุ่นแรกๆคือเจ้าคณะภาคครับ เจ้าขออภัยเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ฉะนั้นรุ่นแรกๆเจ้าเจ้าคณะจังหวัดมาปฏิบัติธรรม ที่สำนักปฏิบัติธรรมธรรมโมลีเป็นเวลา ตอนแรก สามเดือนตอนหลังลดลงมาเหลือสี่สิบห้าวันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกตรงที่ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์ มาปฏิบัติ มามากัน ไกลมาก แต่เมื่อมาปฏิบัติแล้วใครสอน ผมก็มีมีโอกาสได้ไปช่วยนะครับคิดว่าจะไปช่วยกวาดขยะเทน้ำนะครับ ผู้ที่มาขึ้นกรรมฐานคือหลวงปู่ทอง พระ เทพสิทธาจารย์ วัดพระธาตุศรีจอมทองเมื่อท่านให้กรรมฐานท่านก็กลับ คนที่สอนก็คือ นี่แหละครับพวกกับผมนี่แหละครับ เพิ่งกลับมาจากพม่าความรู้ก็ไม่มากนะครับแต่ว่าใช้ประสบการณ์ตรงในการสอน ประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับสอนหลักสูตรวิปัสสนาภาวนา สี่เดือน หนึ่งหนึ่งครั้งสามเดือน สอน สอนมาหนึ่ง สามเดือน สามคอร์ส หนึ่งเดือนนี่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดครั้ง และการสอนแต่ละครั้ง ไม่ใช่การสอนทั่วๆไป คือการสอนทั่วๆไปนี่เชิญผู้ศรัทธามาเรียน ฉะนั้นปัญหาแทบไม่เกิดเพราะเชิญนี่คือกระบวนการนะครับ และไม่ใช่เพียงเพียงแค่นั้น ในการเจริญ เวลายังพอมีนะครับ ในการเจริญวิปัสสนานั้นเป้าหมายคืออะไรคือบรรลุมรรคผลนิพพานเพื่อตัดกิเลส ธรรมชาติที่ตัดกิเลสมีเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล สิ่งนั้นคืออะไรครับ คือปัญญาครับ และปัญญาที่สามารถตัดกิเลสได้จริงๆก็คือเป็นญาปัญญาที่เป็นมรรค ปัญญาที่เป็นมรรคนั้นนะครับ ปัญญาที่เป็นมรรคเกิดขึ้นได้อย่างไร ปัญญาที่เป็นมรรคจะต้องเกิดขึ้นจากกระบวนการของการ ปัญญาที่เป็นมรรคสามารถตัดกิเลสได้จะต้องเป็นปัญญาที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง นั่นแสดงว่า สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงที่เป็นญาณเป็นมรรคได้ ก็ต้องเป็นปัญญาที่รู้แจ้งตามความเป็นจริง แล้วทำไมคนทั้งหลายก็มีสติมีสมาธิเดินก็ไม่ตกหลุมขึ้นบันไดก็ไม่เห็นตกบันได เขามีสติปัญญาไหม เขาก็น่าจะมีอยู่นะ แต่ทำไมไม่ไม่เกิดเป็นเป็นญาณไม่ ไม่ไม่เกิดเป็นมรรค เพราะเห็นแต่ไม่แจ้งและไม่ถูกความจริง เห็นไม่แจ้งบางครั้งบางครั้งก็เห็นแจ้งบ้างแต่ไม่ถูกความจริง นะครับ กระบวนการที่เห็น ไม่ เห็นไม่แจ้งเห็นไม่ถูกความจริงเพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งปิดบังไว้ครับ มันมีสิ่งปิดบังไว้สิ่งนั้นคือ ความรู้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเรียกว่าวิปลาส วิปลาสครับ หากเราไม่มีวิปลาสเราก็จะเห็นเสียงทุกเสียงโดยความเป็นรูปและเกิดดับ หากเรา ไม่มีทิฏฐิทิฏฐิวิปลาสเราจะเห็นรูปทุกรูปเป็นเพียงการเกิดดับของสี แค่นั้นเองท่านจะไม่ไม่เห็นเป็น ไม่เห็นผมเป็นพระเห็นแค่ว่าสีที่ปลาปลา ปลาปรากฏอยู่จิตรับรู้แล้วก็ตัวตัวรู้ก็ขาดไป นะครับแต่ที่เราเห็นเป็นนั่นเป็นนี่นั่นก็เพราะว่า ไม่เห็นตรงตา ตามความเป็นจริงเพราะทิฏฐิวิปลาสนะครับ ทิฏฐินั้น ก็มีอยู่ วิปลาสว่าเห็นในสิ่งที่ไม่งามว่างามเรียกว่า สุภวิปลาสเห็นในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุขเป็น สุขวิปลาสเห็นในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยงเป็น นิจนิจนิจวิปลาสเห็นในสิ่งที่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตนว่าเป็นตัวตนแล้วอัตตวิปลาสกระบวนการในการละวิปลาสสี่อย่างนี้ ทำอย่างไร ท่านไปศึกษาจากทุกมหาวิทยาลัยจากครูบาอาจารย์ทุกครูบาอาจารย์ท่านจะไม่พบคำตอบครับ แต่ในกระบวนการที่จะละสิ่งนี้ได้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกอรรถกถาบอกไว้ชัดเจนครับ ว่าสุภวิปลาสจะละได้เด็ดขาดไม่มีทางอื่นนอกจากการเจริญ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเท่านั้นครับ การเห็นในสิ่งที่ เป็นเป็นสุขโดยความเป็นทุกข์นะครับหรือเห็นที่เห็นเห็นเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์โดยโดยความเป็นทุกข์ตาตามความเป็นจริง ซึ่งคนทั่วไปเห็นในสิ่งที่เป็น เป็นทุกข์โดยความเป็นสุขซึ่งเป็นสุ สุขาวิปลาส มีกระบวนการใดในจักรวาลนี้ที่จะแก้ วิปลาสข้อข้อข้อนี้ได้ ไม่มียกเว้น การเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานเท่านั้นนะครับ การที่เราเห็นผิดไปจากความเป็นจริงในสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง ว่าเป็นของฉันฉันชอบอย่างนั้น ฉันชอบอย่างนี้ยึดมั่นในจิตว่านี่คือจิตฉัน นี่เป็นการเห็นผิดจากความเป็นจริงจะเห็นว่าจิตเป็นเพียงสภาพธรรม